สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนครับ ที่เข้ามาชมช่องดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาวครับผม เอากำลังเดินทางครับ พาพี่น้องเดินทางไปที่ หน้างานใหม่ของทีมหกล้อเรานะครับ มาวิ่งร่วมกับ เสียสราวุธ เพื่อที่จะทำถนนนะครับผม เสียสารวุฒิมารับงานสร้างถนนครับ แถวอำเภอสุวรรณคูหาครับผม บ้าน บ้านอะไรวะบ้านนาเจริญครับ นาเจริญ ตำบลดงมะไฟครับผม เข้าดงครับเข้าดง นี่เป็นเขตดงแล้วครับ แต่ว่าตอนนี้ครับผม วิ่งเข้ามาในเขตดงครับฟ้ามืดมาเลยครับ ผมว่าไม่รอดแน่นอนในอาการนี้ครับ ยังไงก็ต้องตกแน่นอนครับ จะแรงหรือเบาก็ ลุ้นกันดูครับ แล่นเข้ามาแล้วเฮ็ดได้บ่น้องานนี่เนาะ ทำได้บ่งาน วิ่งมาถึงตรงนี้ดูเหมือนว่า อ่ามันจะตกไปเพิ่งตกผ่านไปนะครับ เนี่ยฝนเพิ่งตกผ่านไปเมื่อกี้นี้ครับแต่ว่าไม่น่าจะแรงไม่แรงครับ เพราะว่าอ่าน้ำไม่ไม่มีน้ำขังเยอะนะครับ เนี่ย ตกเบาๆครับ แต่ว่าเม็ดก็ยังมีป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กมา เห็นได้ โอ้ยิ่งใกล้เป้าหมายเท่าไหร่ก็ยิ่งแรงครับฝน เอาละครับทีนี้มืดแล้วครับมองไม่เห็นแล้ว ไม่ใช่ว่า อ่ามันมืดนะครับ ไม่ใช่ว่ามันมันค่ำนะ ตอนนี้เพิ่งจะเวลา สิบห้านาฬิกานะครับผมสิบห้านาฬิกา แต่ว่ามันมืดครับเพราะว่าฝนมันตกนะครับ เนี่ยรถวิ่งมาข้างหลังนี่เปิดไฟเลยครับ มืดมาก ฟ้ามืดครึ้มครับ เวลาตอนนี้ สิบหกนาฬิกานะครับผมยังไม่ค่ำนะครับ แต่ว่ามันมืดแล้วครับ <laughs> ยังไม่ค่ำแต่มันมืดก่อน นี่ครับหน้างาน น่าจะถมดินให้เต็มนี่เลยครับผมให้เต็มถนนนี่ครับ เป็นการขยายไหลทางนะครับ ขยายทางให้ ให้เป็นให้ให้ใหญ่ขึ้นนะครับ เพราะตรงนี้จะเป็นสามแยกนะครับผม เป็นสามแยก ซึ่งมันเกิดอุบัติเหตุบ่อยครับ เขาก็เลยจะขยายทางให้มันใหญ่นะครับ สามด้านนะครับ นี่ครับ ทีมรถของเราก็พักอยู่ตรงนี้ครับ ว้าไปยังไหนวะ ยุ่งแล้วพี่น้อง ติดแล้วครับพี่น้องรถผม โอ้ยเบิ่งครับพี่น้อง ติดวะติดครับติดติด <laughs> ล้อมันขึ้นบ่ได้ครับ มันมาทางคุณคือสิบ่ตกไปทางอื่นดิฝั่งนู้นผ่านไปแล้วหนึ่งชั่วโมงยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุดตกนะครับ ตอนนี้ยังตกนะครับ หมาวัดจอดอยู่ตรงนี้ครับ ตะเปดจอดอยู่หลังแมคโครนี่ครับ ชายทินไปไหนไม่ทราบไม่รู้ครับ พี่หลงไปไหนไม่รู้ครับโอ้ เดี๋ยวเราลงไปเช็คดูด้านล่างครับ ตอนนี้ฝนหยุดตกแล้ว โอ้ย เกือบตกสาวะ <laughs>
ใส่ลูกเขามาหน่อยเนาะ
ฮะ
ใส่ลูก
โล่ยัง
ตู้ใส่ลูกสองเขามาหรอ
<laughs> โอ้ย มันขึ้นนี่ว่าได้นี่
อะไรก็
มันขึ้นซินี่ว่าได้
ไว้วักกันเสียให้
ฮะเอาไว้นี่ก่อนก็ได้หรอก เดี๋ยว มัน
นี่
เศร้าตกจนยังไม่เห็น
มองเลียน
ฮะ
นี่ก้นเอานี่ไปลงนี่
หมอยังว่า มันเสียวอะไรอยู่ติบัดนี้
อ๋อเลียนนี่ไปนี่ไปลงนี่
ขุดเอาน้ำคู่นี่บ่
ขยายสาออกมานี่
โอ้
กับนี่โน่นเลียนพาลงมา
ว่าเฮาสิเอาดินได้บ่ล่ะบัดนี้
เลียนพา โอ้ยได้จันกระดอ
<laughs> เศร้าตกให้ง่ายบ่ล่ะฝนบัดนี้ตกดีแท้วะ
โอ้ยมันตกไป
อยู่บ้านเฮามันตกซ้ำบ่
หมดแล้ว
อยู่บ้านเฮามันบ่ตกเด้เดี๋ยวนี้มันแนวมันเสียเปรียบแฮง <laughs> อยู่บ้านเฮาตกไคแหน่เด้ป๊าดไต่อึ่งเด้อพากันไปไต่อึ่งเด้อโอ้
บอกว่า
ทีมงานกำลังนึ่งข้าว
ผมพ่อประจำที่ครับ
อืม
กินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนครับเราอ่ะ ไม่ยันบ่ได้
<laughs> เสียนอนอยู่พี่เลยป่ะ
พอแล้ว
เจ้ <laughs> บ่แล้วเจ้
กลับมันแล้ว ถ้าตัวเจียวมาแล้วเราก็บ่ลงเฮ็ด
อ่า
นอนอย่างเดียว
อืม
มันหิวอันนี้ว่าหิวซื้อแล้วก็อยู่
ฝนตกห้ามมันไหมไปเบิดสุคนเลยป่ะ
ทุกคน
ลูกเป็ดก็ไปป่ะ
ไปทำงานเลย
ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอ ตอนนี้บรรยากาศดีครับ แต่รถไม่รู้ว่าจะตีงคิงได้ไหมนี่ <laughs> ตีงคิงได้บ่เนาะรถเฮานี่จอดอยู่กลางงานนาเลยครับ เป็ดกับหมาวัดชายทินไปปะยางนะครับ ยางรั่ว มาหอดยังมาท่านได้แล่นรถอยู่ยางหัวแล้ว <laughs>
เรื่องของแค่อึ้ง
อืม
ตามแต่คือกับจัด
เอาเสียหนุ่มเฮ็ดจั่งไดครับบัดนี้
บ่มีสลิงเหรอครับ
ไปไปเอาหน้าเสียบลงนี่
ตอนนี้กำลังหยงครับ
ลงไปยัง
<coughs> ให้หน้ามันลมบ่เนี่ย
บอย
ไม่สิลม
ไอ้ไฟลงมารถน้ำหยอดเสียสิดิ
<laughs>
น้ำจดเสียนั่นถอยออก
เด้
เข้าแล้ว งานเขาแล้ว
ติดแล้วครับบัดนี้ติดแล้ว อ๋อ
ขึ้นดอกมันขึ้นดอกไปถอยขึ้นน้นสิ
กล้ามเร็วเหรอ
เปียลงตัวน่ะ หัวเปียลงให้หน้าตัวน่ะ มีสลิงครับหัวพ่อ
บ่มีแล้ว โอ้ ผมต้องเอารถผมออกจากทางก่อนครับ รถผมเกียร์ออโต้ครับ ไปได้แล้วครับไปได้แล้ว ยามออกจังค่อยคิดอีกว่าดิเฮ็ดจั่งใด <laughs> เสี่ยหนุ่มจะเอาเกรดเดอร์นะครับมา ทำทางใหม่เลยครับ ตกก็ถือว่า ไม่แรงเท่าไหร่นะครับ ถ้าแดดออกพรุ่งนี้ก็ทำงานได้ปกติ อย่าเอาไม้ไปใส่พญเสียนมันเมือน บ่ต้องเอาไม้ใส่มันเมือน โยกไปเลย รถเกียรมาดึงเอา มีสลิงมาสลิงเขามีมาสลิงหน่อยไหม เอาน่าจะได้แล้ว ค่าหลุมนี่ เดี๋ยวเอารถเกียรมาเกียรทางก่อน <laughs> โอ้ยเดี๋ยวไงเบิ่งเนาะบัดนี้เนาะ ถอยดากมา
ปางยางจะหมดไหม จะบอกไกลไหม
แอน
ฮะ
รถเกียรเลนขี้ตมอ่ะ
ไปร้านนี้เขาว่าเขาว่าป๋าเขาว่าฝนตกอยู่ใกล้ๆสามโลนึง แต่ว่าเขาว่าป๋า ไม่ได้ไปเราเห็นเลยพูดแล้ว
รถเกียรมาเกียรหลังมันไหมนี่ ไว้แต่เที่ยว